สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวผลงานการตัดหญ้าของคุณสามีให้เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องก็มาตัดของข้อยออกจำคักจำแหน่แท้ โอ้ย ตัดแนวนี้มันก็ตายก่อนตั่วเนาะ เบิ่งสภาพก่อนตัด นี่สภาพหลังตัด มันก็มาแตกต่างกันคักแท้ ข้างเรือนข้อยเบิ่งเลาก็ตัดของข้อยจนสุดออดหลอด โอ้ย สายดำดำนี่ก็คือสายน้ำเด้อพี่น้อง ข้อยเดินไว้ติดสปริงเกิลไว้เรียบร้อย ตั้งเวลารดน้ำไว้ยามข้อยบ่อยู่ มันก็จั่งสิได้รดกกไม้ข้อยจั่งสิบ่ตาย เบิ่งสิพาไปเบิ่งอ้อมเรือนเบิ่งเด้อพี่น้องว่าปลูกอิหยังแหน่ นี่ก็ต้นกล้วยไข่ นี่กล้วยหอมกำลังปลูก ต้นยะนาง และนี่ก็ดงกระชายจ้า ต้นตะไคร้พร้อม ใบกะเพรา อันนี้ก็สมุนไพรสิต้มไก่เด้อพี่น้อง สิตายแหล่บ่ตายแหล่ต้นบักใหญ่สูงท่วมกำแพง ก็ญ้อนคนบ่อยู่สภาพเบิ่งแหม มะลองก๋องแก๋งอยู่ ข้างล่างก็หอมเปรย์เด้อ ไปบาดนี้ก็ต้นกะเพราอีกสองต้น ข้างกันก็กำลังปลูกสะระแหน่ ทางเทิงนี่ก็ลำไยพันธุ์ดูไบ ใบเตย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่งกกบักลำไยพันธุ์ดูไบ
นี่ ลำไยพันธุ์ดูไบข้อยงามบ่พี่น้อง
ปื๊
ม
ด งามีคัก
แต่ใบบ่มีหน่วย
แต่บ่มีหน่วยเด้อพี่น้อง
โอ้ย ปลูกมาเจ็ดปีแล้วบ่ทันได้กินหน่วยบ่ทันได้เห็นหน่วยจักเทื่อ อันนี้ก็ข่า ต้นบักมี่ข้อยก็เอนเป็นหอปีศาจไปเรือนเขาเจ้าเบิดล่ะ นี่ก็ดงผักอีเลิศค่ะ กล้วยข้อยเบิ่งแหมกำลังสิออกปีสองปี นี่ปีหนึ่ง แล้วก็ข้างในอีกปีหนึ่ง ที่จริงมันก็ออกอยู่เรื่อยเรื่อยนั่นล่ะ ข้อยก็บ่ได้รีวิวจักเทื่อ มาสิหมุนออกมาเบิ่งหญ้าอีกมุมหนึ่ง ตัดจำคักจำแหน่ เบิ่งแหม เฮ้ย นี่ก็ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีม่วง ข้างในนี่ก็ต้นกฐินจ้ะ ข้างในนี่อีกก็เป็นต้นผักขา โอ้ย เหลือโตนน่ะหญ้าข้อยเดะ พู้นน่ะ นี่ก็ต้นบักนาว ดกคักดกแน่จนพางากอง มีซุง่าอีหลีเด้อพี่น้อง ขนาดเก็บออกไปเทื่อละถุงสองถุงล่ะ ก็ยังดกอยู่คือเก่า นี่ก็ต้นบักโหด บักม่วงอกล่อง มุมนี้ก็ไม้มงคล อันนี้ก็ต้นเศรษฐีวินสัน ออกดอกแล้วก็ออกดอกอีก ออกต่อเนื่องมานี่สามชุดล่ะ เบิ่งเบิ่งดอกเพิ่น แต่ก็บ่ถูกเลขจักเทื่อ ญ้อนข้อยบ่ซื้อเลขนี่ล่ะ แต่เพิ่นก็ให้หวยแม่นอยู่เดะ ต้นนี้ก็ออกดอกคือกัน เพิ่งตัดชำใหม่เมื่อคืนนี่ ปกติเพิ่นสิต้นสูงใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นี่อีก
ปันปันปันปัญญา
เบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้าพี่น้อง นี่คือสภาพก่อนตัดเด้อ โอ้ย ช่างแตกต่างกันคัก แล้วก็นี่สภาพหลังตัด นี่สิพาย่างมาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ไม้มงคลคือกัน งามบ่พี่น้อง มณีเรียกทรัพย์สีแดงข้อย เป็นพุ่มพู้นน่ะ เปิดประตูรั้วเข้ามาก็แดงจึ่งครึ่งโลด นี่ก็เสน่ห์จันทร์นาค คทาเงิน ข้างหลังก็เป็นกวักมรกต เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นแนวใดกะกับคลิปนี้ก็พิมพ์มาติชมได้เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วกดติดตาม รูปกระดิ่งให้ช่องน้อยร้อยเรื่องแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ